สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะ วันนี้พ่อบ้านเอาวัวขึ้นสวนนะคะ ทุกคน อิ่มแปร่ท้องป่องทุกตัวเลยค่ะ แต่ว่าปัญหาที่ตามมานะคะ ทุกคนในช่วงฤดูฝนก็คือแมลงนี่แหละค่ะ <laughs> วัวของเรานะคะ เข้านอนคอกไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็แมลงก็เยอะนะคะ ถ้าเห็นไฟเนี่ยก็จะรีบเดินเข้าหาไฟเลยนะคะ ทุกคน ไม่ได้มองย้ายว่าอีคูนมันไม่ได้มองนอนนะ เดี๋ยวมันเปะมาแล้ว ไม่ได้มองนอนอยู่หันน่ะ บอก มาดูสภาพคอกวัวสาวไทยนะคะ ทุกคนเนี่ย หลังจากที่ฝนตกค่ะ ช่วงนี้ก็ตกแทบทุกวันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ปีนี้ถือว่าฝนดีมากนะคะ อ่า ฟางเนาะที่มันอยู่ในคอกวัวนะคะ ก็เริ่มจะแตกงอกอ่ะเป็นข้าวออกมาแล้วก็มีนะคะทุกคนเละมากค่ะ คือเอาเข้าในคอกไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าวัวมันไม่มีที่นอนนะทุกคน ขนาดสาวไทยเอาฟางใส่ด้วยนะคะ ช่วงฤดูแล้งแต่ว่ามันไม่สามารถอ่าทนความชื้นความเปียกแฉะของฝนได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะมันตกทุกวันนะคะ เลยต้องออกออกออกมานอนข้างนอกนะคะทุกคน แต่ว่าปัญหาก็แมลงนี่นะคะ ทุกคนแมลงดูดเลือดนี่แหละนะก็มี เอฟ ซี มีพี่ๆทางบ้านหลายๆท่านหลายๆคนนะคะ ที่แนะนำมาเนาะว่าให้ ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะเราก็จำชื่อมันไม่ได้นะคะ แต่ว่าว่าจะสั่งมาลองใช้ดูนะคะ แต่ว่า เราไม่มีที่คุม งัวนี่นะคะ ทุกคนเวลาฝนตกมามันชะล้างไปก็กลัวมันไม่ได้ผล แต่ว่าแมลงดูดเลือดคือเยอะมากนะคะ ทุกคนเนี่ย อ่ะแล้วก็ใช้ควันไฟนี่นะคะ ทุกคนคะไล่ไปก่อนนะคือจะไม่ให้จุดไฟในฤดูนี้วัวเราอยู่ไม่ได้นะคะ ทุกคน ต้องก่อไฟทั้งกลางวันกลางคืนนะคะไม่ว่าจะ เวลาไหนนะคะก็ต้องก่อนะทุกคนคะ เนี่ย มันเหมือนจะเป็นผื่นๆด้วยนะคะ ในตัววัวเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนเวลาที่มันมีแมลงค่ะทุกคนเราก็ต้อง อ่าพยายามนะคะไล่แมลงออกจากตัววัว ให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคนไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะ ถ้ามีงบประมาณก็จะทำคอกใหม่ก็กางมุ้งค่ะทุกคน อ่าวัวเราไม่เยอะเนาะ มันน่าจะทำคอกเล็กๆแล้วก็กางมุ้งให้ได้อยู่นะคะแต่ว่าแบบนี้ก็เอาแบบอินดี้ไปก่อน เห็นไหมคะมันจะชอบมากค่ะ <laughs> เอ้าคือวันควัน ตะไคร้หอมห่านะเมดแล้วบ่เฮ้ย อยู่ในโกมันนะเมดแล้วบ่ สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านก็มีอ่าตะไคร้หอมอยู่นะคะ ทุกคนบางครั้งก็แบบไปตัดใบมันมาทิ้งใส่แต่ไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ผลหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอ่าบางครั้งเราเอามาทิ้งใส่แล้วไฟมันไหม้มันก็รู้สึกว่ามันหอมอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันไล่แมลงได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าส่วนผสมของหลายๆผลิตภัณฑ์เนาะมันก็เขียนว่ามีตะไคร้หอมนะคะทุกคนสาวผู้ไทยก็เลยเอามาทิ้งใส่ดูนะคะ อยู่ที่บ้านก็มีอยู่ที่สวนก็มีนะคะสำหรับอ่าตัวตะไคร้หอมที่จะเอามาใส่ ไล่ ไล่ยุงไล่แมลงนะคะแต่ว่าไม่รู้มันจะไล่ได้หรือเปล่านะไอ้พวกนี้นะคะทุกคน อ่ะ แต่ละตัว สะบัดกันฉ่ำเลยค่ะ หน้าคือฟินมากนะคะทุกคน <laughs> ช่วงนี้ราคาวัวก็ยังทรงๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนไม่ขยับขึ้นไม่ขยับลงมากสักเท่าไหร่เนาะ ช่วงนี้นะคะสาวผู้ไทยเห็นเนาะเห็นเยอะมากนะคะทุกคนค่ะอ่าในเพจนะคะในเพจ Facebook เนาะ จะมีแบบพวกลูกวัวลูกควายนะคะเยอะมากเลยลูกวัวก็มีตั้งแต่ราคาเก้าร้อยบาทอ่าพันหนึ่งพันห้านะคะทุกคนเยอะมากเลยนะคะสำหรับช่วงนี้เนาะลูกควายก็ประมาณตัวละ สองพันห้าร้อย สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะคะเยอะมากแต่ว่าอยู่ไกลมากนะคะถ้าอยู่ใกล้ๆสาวผู้ไทยก็คิดว่าอยากจะเอามาเลี้ยงอยู่นะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวเล็กนะคะแต่ว่าแต่ว่าคิดว่ามัน มันน่าสงสารนะทุกคน <laughs> นี่ อ้าว ไม่ได้ให้กิน หรือหรือมันกินได้ไหมทุกคนถ้าสมมติว่าวัวเรามันกินตะไคร้หอมไปเนี่ยมันจะสามารถอ่าขับออกทางทางผิวหนังกลิ่นอะไรมันสามารถลดได้ไหมคะถ้าถ้ามันลดได้เนี่ยสาวผู้ไทยจะเกี่ยวมาให้กินเลย อ้าวอ้าว แสบเสยมันว่า วัวตัวนี้ตอนสาวผู้ไทยซื้อมานะตัวละเก้าพันนะทุกคนตัวเนี้ยแม่แม่แดงแม่แดงแม่แม่สาวตัวเนี้ย สาวผู้ไทยซื้อมาตัวละเก้าพันนะคะช่วงนั้นก็ยังราคาวัวยังไม่ตกขนาดนี้นะคะทุกคนถ้าราคาตกตก เหมือนตอนเนี้ยน่าจะได้เท่าราคาตัวนี้มั้งตัวละหกพัน <laughs> ตัวขาวเนี่ย ชาโลเล่เนี่ยสาวผู้ไทยซื้อมาตัวละหกพันนะทุกคนอะไรฮะ อะไรวะ อันนี้ก็เป็นคอกหมูนะคะทุกคน หมูเล็กหมูน้อยหมูใหญ่ อันนี้เป็นแม่หมูเป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์หมูแม่พันธุ์หมู หืมหืมหืม เป็นเพลอป่ะนี่ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะ เราเอามาอ่าทิ้งใส่ในกองไฟนะคะสำหรับ ใบ ตะไคร้หอมนะมันก็มีกลิ่นหอมอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่ารู้สึกเหมือนแมลงมันจะไม่ได้ไปไหนเลยนะ มันก็มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน อ๋ออันนี้ก็จะกินแต่ก็กลัว ในบรรดาวัวสามตัวนี่ก็คือไอตัวแดงนะทุกคนมันมันเก่งที่สุด วันนี้อ้วนพีเลยค่ะ กินอิ่ม แซ่บบ่ ดีเผือ ถ้าสำหรับใครที่แบบมีวิธีการ จัดการกำจัดนะคะ พวกแมลงนะคะ ทุกคน อ่าช่วยแนะนำสาวผู้ไทยเข้ามาหน่อยนะคะ นี่มันเยอะมากค่ะทุกคนมันแก้ปัญหาไม่ได้นะช่วงหน้าฝนนะคะ ยายบอกว่า อ่ามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกนะคะ นอกจากเราจะก่อไฟแล้วไล่มันอย่างนี้แหละค่ะทุกคนพอถึงฤดูกาลที่มันหมด มันตุยเย่ไปมันก็จะหมดไปเองค่ะ แต่ว่า สาวผู้ไทยสงสารวัวนี่นะคะ ทุกคนค่ะมันเยอะมากนะคะวัวเราไม่มีเวลากินเวลานอนเลย เวลาเอาขึ้นสวนเนี่ยเขาก็แบบ พยายามมากนะที่จะหาหญ้ากินนะคะ แล้วก็ทางจะสะบัดแมลงไปด้วยนะคะ ขนาดเราโดนยุงกัดเราก็ยังอยู่ยากเลยเนาะ อันนี้เขาก็ทั้งแมลงทั้งทั้งตอม ทั้งดูดเลือดทั้งตอมหูตอมตานะ ถ้าใครที่มีเทคนิคดีๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะทุกคนที่แบบมันใช้แล้วมันเห็นผลแล้วมันมันแก้ปัญหาได้จริงๆนะคะ ช่วยแนะนำสาวผู้ไทยเข้ามาหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะอยากจะลองใช้จริงๆนะคะ ทุกคน เพราะว่า <laughs> สงสารมันค่ะเนี่ย อย่างนี้แหละมันน้อยตัวก็จริงนะคะ ทุกคนแต่ว่า มันเยอะสำหรับแมลงนะมันมันเยอะมากค่ะวัวเราอ่ะมันน้อยตัวแต่ว่าแมลงอ่ะมันเยอะนะคะทุกคนมันกินแบบฉ่ำเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ผ่านเข้ามาเห็นก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกสาวผู้ไทยหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าในทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า